พระ564องค์ เป็นเงิน380 ล้าน
แล้วเขาจ่ายเป็นยังไงครับ
เขียนเช็คมาใบละ10 ล้าน เดือนละ10 ล้าน38 ใบ
38 บาทแล้วไปขึ้นเงินได้ไหมครับ
ขึ้นไม่ได้สักใบเดียวเลย
อ๋อเด้งตั้งแต่ใบแรก
เด้งแต่ใบแรกเลย
เช็คเด้งเลยครับแล้วเฮียก็เลยไปแจ้งความเลยใช่ไหม
ก็แจ้งความมาขึ้นศาล ก็ หนี
ทำไมไปไว้ใจเขาขนาดนั้นนะครับ
ก็ความที่เขาเป็นเซียนพระแล้วก็เอามา หลอกขายหลอกจำนำเราบ้างแล้วก็ พอตอนหลังก็ เราก็ไป ยึดมาแล้วก็มาขอซื้อเรากลับไปเพื่อจะเอามาใช้หนี้เรา พอหนักเข้าก็ หนีเลย
ที่ไว้ใจเขาเนี่ยเขาใช้ตำแหน่งอะไรมาแอบอ้างเฮีย
ใช้ตำแหน่งอะไร ก็ใช้ความที่เขาเป็นเซียนพระเป็นกรรมการตัดสิน ของสมาคมพระเครื่องไทย
แห่งประเทศไทย
ใช่
เครื่องแห่งประเทศไทยเราเลยเชื่อใจเขา
เราก็เลยเชื่อใจแล้วก็
ก็เหมือนกับเขาเอา
รับจำนำ
ชื่อสมาคมมาแอบอ้างหรือเปล่า
เขาไม่ได้เอามาแอบอ้างแต่ว่าเรารู้ว่าเขาเป็นกรรมการตัดสิน
เราก็เลยเชื่อใจ
พระเครื่องใช่ของสมาคมพระเครื่อง เอามาจำนำเรา ก็บอกเราว่าพระแท้พระแท้พระแท้ สรุปก็เราเอาไปเช็ค ที่ สมาคมที่เขารับเช็คพระ กลายเป็นพระปลอมเราไปแจ้งความ ตำรวจก็ไปจับมารอบหนึ่งแล้วก็เคลียร์กันบอกว่าจะชดใช้หนี้เรา <coughs> ก็ไม่ค่อยไม่ได้ใช้ก็เอาหนักเข้าเราบอกว่าเอา ขี้เกียจก็คือ ไม่นานเราก็เอาพระเรา ไปขายไปอะไรหิ้วไปขายแล้วก็เราไม่มั่นใจไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือเปล่าเพราะเราดูไม่เป็น พอเราดูไม่เป็นก็ไม่รู้เอาไปเปลี่ยนเราก็ บอกว่าเอาอย่างนี้ซื้อเราไปหมดเลยไหมเนี่ย564องค์เนี่ย ก็ตีราคาให้เรามา380 ล้าน บอกว่าแล้วก็เราก็ถามว่าจะจ่ายให้เรายังไง เดี๋ยวผู้เขียนเช็คให้เฮีย เดือนละ10 ล้าน38 ใบ38 ใบแต่แล้วก็ พอถึงกำหนดเฮียไปเอาไปขึ้น ก็ไม่เคยผ่านสักใบเดียวแล้วก็เด้งไป แล้วก็ ต่อมาก็ หนี
แล้วโทษนะครับหลังจากขึ้นศาลเนี่ย
ก็
แล้วเขาเคยมีการชดใช้เฮียบ้างไหมเงิน
ไอ้ที่38 ใบไม่ได้ใช้เลยสักใบเดียว
ทั้งหมดยังยอดเต็มอยู่
ยอดเต็มเลย380 ล้านเนี่ย
แล้วตอนนี้ตำรวจจับได้แล้วเฮียมีความรู้สึกไง
ก็มีความรู้สึกไงก็มันก็ ก็ไม่รู้จะทำยังไงมันก็ต้อง ให้ตำรวจเขาดำเนินคดีตามกฎหมายไปเพราะว่า คือไม่รู้จะไป ทำยังไงแล้ว ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องให้ตำรวจเขาดำเนินคดีตามกฎหมายไปศาลเขาก็ พิพากษา จำคุก แล้วตอนนี้คดีถึงที่สุดแล้ว
หวังอยากได้เงินคืนไหมเฮียจากเขา
ก็อยากได้ เพราะว่าเรา ทำมาหากินมาด้วยความ สุจริต
ก็ได้ อัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของวงการพระเครื่องนะครับได้ข่าวมาก็ตกใจนิดนึงเรื่องของว่า เซียนพระชื่อดังโดนตำรวจจับ ตอนแรกเราก็งงว่าเอ๊ะ เขาไปหลอกขายพระหรืออะไรแต่ ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องคดีเช็คนะครับก็คือว่า ลูกค้าที่เช่าพระไป นะ เอาพระไปเช็ค แล้วผลการเช็คพระบอกว่าเป็นพระเก๊ ก็เลยเอาพระมาคืน พอเอามาคืนเนี่ย เซียนพระเขาก็ไม่มีสตังค์ที่จะคืนใช่ไหมเขาก็ ประนีประนอมนะบอกว่าจะขอผัดผ่อน ก็คือว่าจะเขียนเช็คให้ ก็ปรากฏว่าพอครบแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ ลูกค้าที่เช่าพระไปก็เอาเช็คไปขึ้นเงิน ปรากฏว่าเช็คเด้ง นะครับ สรุปว่า เซียนพระไม่สามารถจะหาเงินมาชดใช้ ให้กับลูกค้าที่เช่าพระไป แล้วพอฟังบทสัมภาษณ์นะครับที่นักข่าวเขาสัมภาษณ์ ลูกค้าเขาบอกว่าเขาดูพระไม่เป็นแล้วเขาก็ เชื่อตัวเซียนพระเพราะว่าเซียนพระคนนี้เนี่ยเขาเป็นกรรมการในสมาคม แล้วเขาก็เอาพระที่ซื้อจากเซียนพระเนี่ย ไปให้สมาคมตรวจ ผลการตรวจออกมาว่าเป็นพระเก๊ ซวยเลยปัญหามันเกิดอะไรเซียนสมาคม ขายพระ คนซื้อพระ เอาพระที่ซื้อจากเซียนของสมาคมที่เป็นกรรมการนะฮะ แล้วส่งตรวจกับสมาคม ปรากฏว่า พระเก๊ ถ้าเป็นเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆจะรู้สึกยังไงว่า ตกลงมาตรฐานของพระเครื่องมันอยู่ตรงไหนอ่ะ แล้วเห็นไหมว่า ใบรับรองการตรวจพระเช็คพระเนี่ยมัน มันไม่ได้ครอบคลุมถึงเรื่องของการ รับประกันพระแท้หรือไม่แท้ นะครับคือ ถ้าเป็นใบรับประกันของ พระเองเนี่ยเขาก็รับประกันใช่ไหมแต่ คุณเอาพระที่ไปเช่าจากใครก็แล้วแต่เนี่ย ไปหาที่สมาคมและสมาคมออกผลมาว่าไม่แท้ ปัญหามันเกิดเลยมันเกิดระหว่างลูกค้ากับ เซียนพระที่ขายพระ แต่สมาคมเนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยคือออกใบรับรองว่าแท้ไม่แท้ แล้วก็กินเงินค่าตรวจ เห็นไหม แล้วที่สำคัญอะไรที่สำคัญก็คือว่าใบรับรองของ สมาคมเนี่ยถ้าเพื่อนๆลองพลิกด้านหลังดูนะว่าใบรับรองเขาเนี่ย1ขอรับประกันว่าเป็นพระแท้ 2ไม่สามารถ นำไปใช้ อ้างอิงในทางกฎหมาย และก็3ก็คือว่า ผลการตรวจพระเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แต่ปัญหาตอนนี้ที่มันตกกับเซียนพระคนที่มีปัญหาเนี่ยในมุมที่ผมวิเคราะห์ก็คือว่า พระของเขา เก๊หมด564 องค์นะครับ มูลค่าถึง380ล้านบาท แล้วคนคนนั้นเนี่ย เขาเป็นเซียนที่สังกัดอยู่ในสมาคมค่อนข้างจะมีหน้ามีตา เลยทำให้เราคิดต่อไปถึงว่าเอ๊ะ จะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกมากน้อยเพียงใด ใช่ไหมครับ แต่ เพื่อนๆต้องเข้าใจนะว่า มันไม่ใช่กรณีขายพระเก๊ เซียนที่ถูกฟ้องถูกตำรวจรวบตัวนั้นน่ะ เขาถูกจับ ในคดีเรื่องของการตีเช็คเด้ง เป็นพรบเช็ค นะครับไม่ได้เกี่ยวกับการฉ้อโกงหรือหลอกลวงขายพระ นะ แต่ประเด็นที่เราต้องคุยต้องมาคิดวิเคราะห์กันก็คือว่า มาตรฐานของเซียนพระที่อยู่ในสมาคม กับ สมาคมที่ตรวจ รับตรวจพระเนี่ย ใครที่มันถูกต้อง มาใครที่มันมีมาตรฐานแล้วใครที่ มีส่วนได้ส่วนเสีย ใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆดูพระไม่เป็น แล้ว เพื่อนๆอยากได้พระยอดนิยมพระมาตรฐานสากลเนี่ย เพื่อนๆคิดว่า เพื่อนๆจะเช่าหาหรือว่าจะ ไปหาพระดีๆพระยอดนิยมเนี่ย ได้ที่ไหนอย่างไรใช่ไหมครับนี่ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับให้เราได้ ฉุกคิด แล้วก็มาเริ่มต้น พิจารณาว่าการเรียนรู้ศึกษาพระเครื่องเนี่ย ความสำคัญของมันอยู่ที่อะไรมาตรฐานจริงๆของพระมีไหม ใช่ไหมวงการพระเนี่ยเขาบอกว่าถ้าผมดูว่าแท้ ผมซื้อ แต่ถ้าคนอื่นดูไม่แท้ ก็เรื่องของเขาใช่ไหมเพราะว่าเงินของคนที่จะซื้อเงินของเซียน แล้วถามว่า เงิน300กว่าล้านเนี่ยหายไปไหนหมดใช่ไหม ในความคิดของผมนะ เซียนพระเนี่ย เขาได้เงินมาใช่ไหมเขาก็ต้องไปหาซื้อพระ ใช่ไหมหาซื้อพระมาเพื่อจะมาเสนอให้ลูกค้าเพราะฉะนั้นเงินมันก็จะไปจมอยู่ในพระ ดังนั้น โอกาสที่ว่า10 ล้านเนี่ย เซียนพระเนี่ยจะหามาคืนหารวดเดียวเนี่ยมันเป็นไปได้ยากโดยเฉพาะในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยใช่ไหมครับ อยากจะให้คนที่ชอบสะสมแล้วก็ เล่นหาพระเนี่ย ต้องฉุกคิดนิดนึงว่าเราศึกษาแบบไหน เราก็เล่นหาแบบนั้นเก็บแบบนั้นและที่สำคัญก็คือว่าพระแท้เนี่ยยังมีเยอะ นะเพียงแต่ว่าเราดูเป็นหรือเปล่าเราเล่นที่รู้ดูเป็นเท่านั้นอะไรที่ไม่รู้ดูไม่เป็นอย่าไป แบบเซียน นะครับ และจริงๆนะอย่างที่ผมแนะนำเรื่องของการศึกษาพระสมเด็จเนี่ยผมให้เริ่มที่พระสมเด็จวัดระฆัง 2495 ของหลวงปู่นาคเพราะว่ายังพอมีให้เราได้ศึกษา แล้วเมื่อเราได้ศึกษาเริ่มต้นจากของแท้ของวัดระฆังเนี่ยเพื่อนๆจะเข้าใจว่าพระสมเด็จของวัดระฆังเนี่ย ความเก่า มันสามารถที่จะเรียนรู้ได้และเราสามารถที่จะ จำแนกแยกได้ ทีนี้พอคุณดูเป็นแล้วคุณไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปพึ่งใคร ไม่ต้องเที่ยวเอาพระไปถามคนนู้นคนนี้นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์นะครับว่า ดูพระไม่เป็นอย่าไปซื้อ ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องเป็นคดีความแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย คุณคิดว่าจะมีเซียนพระกี่คนที่สามารถจะหาเงินมาคืนได้ ใช่ไหม จำไว้นะครับว่า คนที่ เขาจะเช่าพระเนี่ย เขาต้องมีความเชื่อมั่นนะในเซียนพระคนนั้น ถ้าเขาไม่เชื่อมั่น มันก็ ไม่มีใครควัก สตังค์ซื้อใช่ไหมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ที่เขาซื้อเพราะว่าเซียนคนนั้นเนี่ยเป็นเซียนของสมาคมซึ่ง เป็นกรรมการตัดสินพระเครื่อง ใช่ไหม แล้ว สรุป เล่นที่รู้ดูที่เป็นนะครับ ชอบแบบไหนเล่นแบบนั้นแล้วที่สำคัญก็คือว่าเล่นเพื่อขายน่ะก็ต้องดูว่าคนที่เขาจะซื้อเนี่ย เขาชอบแบบไหนเราก็หาแบบนั้นไปขายส่วนไอ้คนที่บอกว่าแบบนี้เก๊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 น่ะ ก็แล้วแต่เพราะว่าเขาก็คงไม่ได้เอาพระอย่างนั้นมาขายใช่ไหมครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ